สร้างแผนภูมินะคะ หรือว่าแผนผังในคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างแรกให้นักเรียนเข้ามาใน Microsoft Word ก่อนนะคะ อ่า ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะ อ่า ให้นักเรียนไปดูที่เค้าโครงนะคะ นักเรียนต้องการวางแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะลองวางเป็นแนวนอนนะ อ่า ที่เห็นว่าหน้าจอใหญ่อันนี้ครูกดซูมไว้นะคะ เมื่อเรามาที่แนวนอนและปรับขนาดไม่บังคับนะลูก แนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้นะคะ อ่า จากนั้นให้ไปที่แทรกนะคะ แล้วหาคำว่าแผนภูมิให้เจอนะคะ อ่า เลือกไป จากนั้นก็จะมีแผนภูมิแบบคอลัมน์ สองมิติ สามมิตินะคะ แบบแนวตั้งและแบบแนวนอน ถ้าอยากใช้แบบนี้ก็เลือกแบบนี้ ถ้าอยากได้แผนภูมิเส้นก็มาเลือกนะคะ ก็จะมีทั้งสองมิติและสามมิติเหมือนกัน แผนภูมิวงกลมไหม หรือว่าแผนภูมิโดนัทนะคะ อ่ะ ก็เลือกเอานะคะ ตามใจชอบนะคะ อ่ะ สมมติเดี๋ยวครูเลือกอันแรกละกัน คอลัมน์แบบสองมิตินะ อ่ะ กดเลือกไปปุ๊บ เขาก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีหน้านี้เด้งขึ้นมานะคะ ก็ให้ดูที่ Microsoft Word ของตัวเองนะคะ เราทำการคลิกที่แผนภูมิของเราหนึ่งครั้งนะคะ จะมีคำว่าแก้ไขนะคะ ข้อมูลใน Excel ให้เราแบบนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถ อ่า ไปแก้ไขข้อมูลได้เลยนะคะ อ่า ให้ดูก่อนนะคะ ในช่อง A อ่า ในช่อง A เนี่ย เราจะทำการเอาไว้ใส่คำถามเท่านั้นนะคะ ส่วนในช่อง B C D หรือว่า E F G H I J ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็เอาไว้สำหรับใส่ช้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะสมมุติคำถามง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครูขอลบประเภทที่สอง สาม สี่ ทิ้งก่อนนะคะ จะได้ไม่งงนะ อ่า ลบข้อมูลแบบนี้ทิ้งด้วยนะคะ ตรงนี้คำว่าคอลัมน์หนึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยลูก ปล่อยเขาไป ให้เขาอยู่แบบนั้นแหละ แล้วก็พิมพ์คำถามที่หนึ่งเลยว่า อ่า ชอบสัตว์เลี้ยงอะไร สมมุตินะ เราไปดูสรุปของเพื่อนมาแล้วว่า เพื่อนตอบมากี่คนกี่คนนะคะ อ่า แบบนี้ ข้อมูลที่หนึ่งนะคะ เราก็ใส่ช้อยหรือว่าตัวเลือกของเราไปนะคะ ก็จะเป็นพวกกระต่ายนะคะ อ่า แมว หมี ถ้าช่องมันหมดแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตเส้นๆสีฟ้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมเราเอาเมาส์มาชี้ไว้ ยังไม่ต้องคลิกนะลูก มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เราก็ทำการดึงมันออกมาอีกได้เลย ออกมายาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เขาจะทำการเพิ่มคอลัมน์ที่สอง สาม สี่ ห้า ไปให้เรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะ เราก็มาดูกันหมีแล้วก็ อ่ะ สุนัข อ่ะ สมมุติว่าเอาเท่านี้แล้วกันเนาะ สี่อย่าง แล้วก็ใส่ตัวเลขเลย อ่ะ กระต่ายสาม แมวห้า หมีสอง สุนัขเก้า แบบนี้ อ่ะ สมมติข้อแรกเราเสร็จแล้ว ต่อไปคำถามที่สอง คำถามที่สองเราก็จะใส่ต่อจากคำ คำถามแรกเลย คำถามแรกเราก็เป็นชอบสัตว์อะไร คำถาม คำถามที่สองเราก็อาจจะใส่ว่าชอบทานอะไรนะคะ อันนี้แล้วแต่คำถามของนักเรียนนะ จากนั้นในช่อง B C D E ที่มันเป็นช้อยของข้อแรกเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาเลยนะคะ เราก็มาดูในคอลัมน์ต่อไปเนี่ยที่เขียนว่าคอลัมน์ว่างๆเนี่ย คอลัมน์สาม เราก็ทำการใส่ช้อยไปเลย เราอาจจะอยากทานสุกี้ สุกี้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้าวมันไก่ อ่า ข้าวมันไก่ นี้ แล้วก็ อ่า ราดหน้า อ่า สมมุติเอาแค่สี่อันเหมือนกันนะคะ พอคราวนี้เราจะใส่ตัวเลขใช่ไหม ให้นักเรียนทำการใส่ในช่องที่มันตรงกับคำถามของเรานะคะ ก็คือช่องถัดมาแบบนี้เห็นไหม ช่องนี้ที่มันตรงกับอันแรกเราไม่ใส่เราก็มาใส่ช่องที่สองนะคะ ก็ใส่ตัวเลขไป สี่ สาม แปด หนึ่ง อ่ะ สมมตินะ อ่ะ ถ้าสมมุติเรามีแค่สองคำถาม เราก็สามารถลบอันนี้ทิ้งได้นะคะ เราก็ไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็ลบทิ้ง อ่ะ หรือว่าเราจะทำการดึงคอลัมน์เข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะหายไป จากนั้นก็ให้นักเรียนทำการเช็คข้อมูลด้วยการกลับไปที่ Microsoft Word ของเรา เห็นไหม ข้อมูลของเราก็จะเพิ่มมาแบบนี้แล้วนะคะ อ่า ก็นี้ก็จะเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ ถ้ามีอีกก็ไปเติมมาเป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่ ไปเรื่อยๆ ให้นักเรียนสังเกตว่ากราฟแท่งแต่ละสีเนี่ย เขาก็จะทำการใส่สีมาให้เรานะคะ เพื่อจะบอกว่าแต่ละอันเนี่ยมันแทนอะไรไปนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนสีได้นะ คลิกที่กราฟแผนภูมิแบบเนี้ย สมมติไม่อยาก ไม่อยากได้สีน้ำเงินนี้นะคะ นักเรียนคลิกไปปุ๊บ แล้วก็กดคำว่ารูปแบบ อ่ะ จากนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหม เมื่อตรงนี้เปลี่ยน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปเติมลักษณะสีรูปร่างของเราได้เลยนะคะ จะเป็นการไล่ระดับสีไหม อาจจะเป็นสีแบบนี้ไหมนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนโทนสีให้เราแบบนี้นะคะ อ่า นี้ชื่อแผนภูมิ แล้วก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อได้นะคะ อาจจะบอกว่าเป็นชื่อแผนภูมิของเด็กหญิง Kawinyarat อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็ทำการเซฟไฟล์นะคะ เป็น พี ดี เอฟ นะคะ ขั้นตอนในการเซฟก็เซฟไฟล์ปกติลูกก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็กดบันทึกเป็น แล้วก็เลือกเป็น พี ดี เอฟ นะคะ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดนะคะ เข้าสู่ Google Drive ของเรานั่นเองนะคะ